สวยสวัสดีจ้านะคะ ปรับแสงนะ หน้าพี่เป็นยังไงบ้าง <laughs> นะคะ เราจะไม่มาเอาอย่างเดียวเราจะมาให้ด้วยไงนะคะ เราจะให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะพี่นี่ก็จะมาขายของต่อเลยเนาะ วิธีการขายออนไลน์ปกติพี่จะ ก็โพสต์บ้างรับตัวแทนบ้างนะคะก็มีประปรายแต่เราไม่ได้มาให้ความรู้วิธีเทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะพอเรารู้ความลับแล้วนะคะเราก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ วันนี้นะคะ พี่นิดก็จะมาขายค่ะนะคะกระเป๋าดักทรัพย์ค่ะมาพูดถึงกระเป๋าดักทรัพย์นะคะตัวนี้คือสีเขียวเหนียวซับไม่รู้จบค่ะกวาดทุกสกุลเงิน นะคะเป็นสัญลักษณ์กำกับจิตของคนที่ได้ใช้นะคะ ตัวนี้คือสัญลักษณ์เกือกหมาค่ะเป็นสัญลักษณ์นำโชคนะคะโชคดีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยความหมายของเขาแล้วก็จะมีนี่ค่ะ สัญลักษณ์นะคะ พลอยมณีนพเก้าค่ะนะคะมีอยู่9สีด้วยกันค่ะนะคะ ความหมายของเขาดีมากไปศึกษาเอาเองค่ะจะได้รู้ว่าทำไมเราถึงอยากใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะคะแล้วตัวนี้ค่ะคือเครื่องดนตรีนะคะนะคะ ทำมาเครื่องดนตรีนี้ไว้กำกับจิตว่าคนที่ใช้กระเป๋าดักทรัพย์ค่ะยิ่งสนุกนะคะยิ่งมั่งคั่งค่ะนะคะแล้วก็มีชื่อเจ้าของบริษัทนะคะแล้วตัวนี้ค่ะนะคะคือ Infinity นะคะ คือบ่งบอกถึงเกี่ยวกับเรื่องนะคะยิ่งสนุกยิ่งรวยค่ะนะคะ คือคนที่เขาประสบความสำเร็จค่ะนะคะเขาใช้ความสุขและการคิดบวกนำทางค่ะนะคะไม่เชื่อค่ะคนไทยนะคะอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างนะคะคุณท่านนะคะคุณตันอิชิตันที่เราเห็นกันดังโคมๆค่ะนะคะคือเป็นนักขายที่แบบ ดังด้วยการตลาดแบบนั้นค่ะคือสุดยอดอะนะคะแล้วพี่ก็ชอบไปฟังประวัติแกแกจะพูดนะเวลาเขาใครเขาสัมภาษณ์แกแกจะพูดว่าถ้ามึงอยากรวยนะมึงบ้าพอหรือเปล่าถ้ามึงไม่บ้าพอที่จะทำให้ตัวเองรวยไม่รวยหรอกแกก็จะพูดแบบนี้ค่ะนะคะแล้ว ก็จะมี คุณอะไรนะ ที่ทำเกี่ยวกับไอ้นั่นอะ สาหร่ายแล้วก็เคยไปฟังค่ะ สาหร่ายนะคะเขาก็บอกว่า ถ้าคุณอยากรวยนะคุณต้องใช้ความสุขนำทางถึงจะรวยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะมีคุณผู้หญิงคนหนึ่งพี่ชื่อใหม่ค่ะอายุน้อย100 ล้านพี่ชอบไปดูตอนนี้มีธุรกิจเป็น 2,000 ล้านค่ะนะคะ เรา พี่เขาสุดยอดค่ะพี่ใหม่นี่นะคะมาพูดถึงประวัติพี่ใหม่นะคะเราไปฟังแล้วขออนุญาตนำมาพูดนะคะ พี่ขายทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีครอบครัวใหญ่นะคะเลี้ยงย่าเลี้ยงยายเลี้ยงตาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานค่ะนะคะขายทุกอย่างที่ว่าได้เงินค่ะ แต่ก็ไม่ได้รวยค่ะคือล้มคือเจ๊งแล้วเจ๊งอีกอ่ะนะคะแต่พี่ก็ไม่ย่อท้อวันหนึ่งค่ะพี่มีเงินทุนค่ะนะคะ เพื่อมาลงทุนเกี่ยวกับขายกางเกงในเสื้อในทุกวันนี้พี่เขาก็ทำธุรกิจอยู่นะคะก็มีตัวแทน คนมันเหลือเฟือมากค่ะนะคะ บอกเลยว่าคนมันเหลือเฟือที่จะมาเป็นตัวแทนเราอ่ะหรือที่จะมาร่วมธุรกิจกับเราอ่ะมันเยอะแยะมากมายคนในประเทศไทยเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยล้านคนไม่รวมกับนอกประเทศทั่วโลกอีกอ่ะนะคะคุณอย่าคิดว่าโอ้ชีวิตเรามันแคบอยู่แค่นี้นะคะ พี่เขาทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะยิงแอดด้วยนะคะ นะคะเราก็ไปฟังประวัติเนาะจากคนไม่มีพี่เขาเอาใช้เงิน ไม่ถึงหมื่นหรือเท่าไหร่นะคะจำไม่ได้แต่เขาลงทุนแล้วก็หาตัวแทนค่ะลงทุนสั่งของมาจากประเทศนอกนะคะเกี่ยวกับเสื้อในกางเกงในแล้วก็หาตัวแทนค่ะหาตัวแทนทุกจังหวัดเพื่อจะเอาสินค้านั้นส่งไปให้ตัวแทนทุกจังหวัด เพื่อไปขายกางเกงในเสื้อในปัจจุบันก็มีคนไปรับนะคะก็อยู่แถวบางใหญ่นี่แหละนะคะ กางเกงในเสื้อในจากร้านแกมาขาย นี่แหละนะคะเหมือนกันวันนี้นะคะ คุณนะคะ อยากจะใช้กระเป๋าทั้งทีใช่ไหมใช้กระเป๋าที่มันสามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองตลอดชีวิตอ่ะ นะคะ นอกจากจะใช้เป็นพลังงานที่ดึงดูดนะคะด้วยกฎแรงด้วยพลังของจักรวาลคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะเราไม่รู้หรอกว่าท่านมีจริงหรือไม่มีจริงแต่ที่เรารู้เราเชื่อนะคะ สำหรับคนที่เชื่อเท่านั้นค่ะนะคะนะคะว่าเกือกม้าค่ะ แล้วก็มณีนพเก้าค่ะหินเนี่ยนะคะจะนำทางให้เรา เจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้ว ตัวซิปก็นะคะเป็นซิปสีทองค่ะนะคะความหมายของเขาบ่งบอกถึงเกี่ยวกับเรื่องมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนกันตัวนี้ค่ะรูปทรงไม้นะคะคือไม้นี่คือคนธาตุไม้นี่คือ ธรรมชาติค่ะก็ต้นไม้ไม่มีวันสิ้นสุดไปจากชีวิตเราแน่นอนเงินก็เหมือนกันถ้าคุณมีกระเป๋าดักทรัพย์เงินก็จะไม่มีวันหายหมดไปกับคุณค่ะ คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าหยิบจับอะไรก็ค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ข้างในเป็นพรมแดงนะคะข้างในเป็นพรมแดงแล้วก็มีซิปช่องใส่เงินตัวนี้ค่ะดึงดูดการเงินค่ะนะใส่เงินได้ถึงประมาณ 350,000 นะคะถึง 400,000 นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ นี่แล้วก็จะมีเกือกม้าดึงดูดนี้นะคะเป็นหนัง PU แท้ค่ะใช้ได้นาน คุณเนี่ยไม่ต้องห่วงว่า ถ้าคุณทำตาม สิ่งที่พูดค่ะมันเหมือนจะบ้านะคะนี่พี่นิดนะคะ เหมือนไม่อยู่กับอะไรคนอื่นเขาไม่ได้มายิงกับเราอยู่ในจิตเรา ขอบคุณจิตข้างในเขาตัวเองอ่ะเขาจิตนำกายค่ะนะคะ เราขอบคุณเงินค่ะตั้งสมาธิตั้งจิตขอบคุณเงินเงินรักฉันฉันอะไรมาเทมาเหลือเฟือเหลือเฟือเหลือเก็บนะอะไรเงี้ย แล้วเราอยู่ดีๆมันก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาจริงๆค่ะ มาแบบฟุกๆนะคะ แล้วเหมือนกัน การใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะคะวิธีการใช้ค่ะคือการนะคะ ขอบคุณกระเป๋าดักทรัพย์นะคะ แม่รักเธอนะ รักแม่ด้วยนะลูกนะ ช่วยนำโชค ช่วยดึงดูดโชคลาภ ช่วยให้แม่มั่งคั่งร่ำรวยนะ ดึงดูดนะคะ คนดีๆ ลูกค้าดีๆ ผู้คนที่ เมื่อเมตตาอุปถัมภ์สนับสนุนแม่นะ เข้ามาเยอะๆนะลูกนะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ ช่วยให้แม่ค้าขายรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดกาลนี้นะนะคะ อธิษฐานอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ คุณอยากจะได้อะไรหรือว่า จริงๆแล้วอ่ะพี่นี่จะชอบพูดในสิ่งที่เราอยากมีความสุขค่ะ เราก็จะอธิษฐานจิตตั้งจิตสงบว่า ขอบคุณนะที่จะทำให้เรามีความสุขมีสติ แล้วก็รู้จักให้อภัย แล้วก็รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ พี่จะพูดแต่ สิ่งเนี้ยทุกวันนี้ค่ะนะคะ เราก็อยากจะให้ใครที่ได้เจอกระเป๋าเกือก กระเป๋าดักทรัพย์เนี่ยค่ะนะ เจอสัญลักษณ์เกือกม้านะคะ ขอให้เขาได้โชคดีค่ะนะคะ ให้เขาอธิษฐานจิตเอานะคะ ก็นะคะถ้าคุณเชื่อก็อธิษฐานจิตยกมือไหว้สาธุเลยนะคะ แล้วคุณอยากได้อะไรก็พูดมาค่ะ แล้วก็เชื่อศรัทธาแล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ในปัจจุบันที่คุณกำลังทำอยู่ให้ดีที่สุดค่ะนะคะ แล้วก็บวกกับการหา รายได้ที่จะทำให้เรามั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะ เราทำหลายช่องทางนะคะ ก็จะทำให้เรามีเงินมากขึ้นมากขึ้นค่ะนะคะ เงินเท่าไหร่อ่ะ5 บาท10 บาท100 200-300ถ้าคุณรักเขาค่ะ เขาก็จะมาหาคุณไม่ขาดสายแน่นอนค่ะนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณ อยากจะได้กระเป๋าดักทรัพย์จริงๆรักชอบจริงเรามีคลิปให้เรียนรู้ฟรี คุณเอามาโพสต์ขายออนไลน์ขายดีขายปังแน่นอน แล้วถ้าอยากจะได้กระเป๋าดักทรัพย์อย่าซื้อไปเลยนะคะ ถ้าไม่คิดที่แบบว่าจะมาเป็นตัวแทน หรือจะมาขายด้วยกัน เงินมันจะไม่เข้ามาเยอะค่ะ มันจะไม่เข้ามาหลายช่องทาง เงินก็จะมาแค่ทางออฟไลน์อย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะมีเงินที่ทำอาชีพที่รวยจริงๆ ก็อยากจะให้มาเอากระเป๋าดักทรัพย์แล้วก็น้ำหอมพลังงานหินอ่ะ เอาไปแล้วอ่ะนะคะ ก็มาขายด้วยกันจะมีเงินเข้าตลอดค่ะนะคะ วันนี้คุณโพสต์ขายได้เดือนละ 5-6 ใบ ได้กำไร1,000 กว่าบาท 2,000 มันก็ดีกว่าไม่ได้จริงไหมคะ นะคะ หรือว่าคุณเอาไปขาย ตรงร้านคุณก็ได้ วันนี้โลกมันเปลี่ยนถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ได้นะคะ เราต้องเปลี่ยนตามโลกตามยุคตามสมัยค่ะนะยุคสมัยรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะเขาเรียกว่าอะไรใช้รีโมทหรือใช้ปากเนี่ยสั่งพัดลมเปิดด้วยซ้ำค่ะ ยุคสมัยเนี้ย คุณเคยมีทุกวันนี้คุณเคยเห็นไหมที่พัดลมมาค่ะ พูดแล้วก็พัดลมเปิดเอาอะนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปเสียบปลั๊กแล้วอีกต่อไปค่ะนะคะ นะคะ คุณใช้วาจาสั่งพัดลมเปิดอะมีนะคะ หรือบางคนมีรีโมทไปอยู่ใกล้ๆแล้วก็กดปุ่มเราไม่ต้องไปเสียบปลั๊กค่ะนะยุคสมัยใหม่จะเป็นแบบนั้นนะคะนะยุคที่วิทยาศาสตร์นะคะก้าวไกลค่ะนะคะ คนที่แบบมีสมองอัจฉริยะเยอะแยะมากมายในโลกใบนี้ค่ะที่เขาทำขึ้นมานะคะ วันนี้เหมือนกัน ถ้าคุณตัดสินใจที่จะใช้กระเป๋าดักทรัพย์คุณอยากได้จริงๆค่ะ คุณไปเรียนรู้นะคะ คลิปมหากาพย์20 วันนะคะ ในช่อง YouTube พิมพ์คำว่าครูสิตานะคะ ดูจบค่ะนะคะ สามารถ เชื่อก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะ เชื่อตามกฎแรงดูดกฎจักรวาลอธิษฐานจิตนะคะ ด้วยแรงของจักรวาลค่ะ คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแม่นางกวักพระพิฆเนศหรือเต่างอยหรือว่า เทพ องค์ท่านใดที่คุณนับถืออยู่ ไปจุดธูปขอนะคะ16 ดอก แล้วทีเนี้ย ขอว่า พูดในสิ่งที่คุณต้องการอ่ะ แล้วก็มาลงมือทำขายของขยันตั้งใจทำสม่ำเสมอ ให้ชีวิตคุณดีขึ้นน่ะ บอกเลยว่ามันคุ้มค่ากับการที่คุณจะจุดธูปแน่นอนค่ะนะคะ จุดธูปแล้วไม่ใช่นอนอยู่เฉยๆนะ เราต้องลงมือทำด้วยนะคะ ต้องขายด้วยนะคะ มีหลายสีนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้สีเขียวเหนียวซับไม่รู้จบค่ะ มีสีแดงมีสีส้มนะคะ สีม่วงเนี่ยคนถูกหวยบ่อยมากนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยค่ะนะคะ สีม่วงจวงทรัพย์ใหญ่นะคะ จ้วงทรัพย์ใหญ่ค่ะ รวยง่ายรวยสบายทุกใบค่ะนะคะ แล้วก็ สีเงินใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ ให้ใช้สีเงินอันดับแรกค่ะ เขาจะดึงดูดเงินง่ายมากนะคะ เงินเข้าหนักมากทุกใบค่ะนะคะ แล้วนะคะ มีอะไรอีกนะคะ เอาไหม ถ้าวันนี้คุณลงทุน 2,590 บาท แล้วคุณมาเป็นตัวแทนกับเราเนี่ย คุณขยัน คุณเป็นคนหนึ่งที่ขยันตั้งใจทำสม่ำเสมออยู่แล้วเนี่ย โหย คุณจะได้เงินมหาศาลเข้ามาหาคุณตลอดกาลเลยค่ะนะคะ พี่บอกเลยค่ะนะคะ มันจะคุ้มค่ากับการที่คุณมานั่งโพสต์ขายของมาก วันนี้พี่นิดขายได้1ใบได้กำไร300ค่ะ โคตรดีใจเลยนะคะ โห ทั้งชีวิตนะ ไม่เคยได้จับเงินกับ มันเหมือนว่าอยู่ดีมีเงิน 2,590 เข้าบัญชีแค่นี้ก็โคตรดีเลย ขายได้2ใบก็เกือบ 4,000 5,000 แล้ว โห สุดยอดอะนะคะ หรือถ้าขายได้เป็น 500 ใบได้กำไรเป็นแสนเลยนะคะ ถ้าสนใจกระเป๋าดักทรัพย์จริงๆก็ inbox เข้ามาสั่งซื้อสอบถามได้นะคะ หรืออยากจะเป็นสมัครตัวแทนก็เข้ามาเยอะๆได้เลยค่ะนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า